One News ตรงไปตรงมา
ส่วนเรื่องของการเรียงเลขช่องแบบทีวีดิจิตอลให้ตรงกันทุกแพลตฟอร์ม ในวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือบอร์ดกสทช.ก็มีมติให้รวบรวมข้อมูลและบทลงโทษบริษัท ทรูวิชั่น กรุ๊ป กรณีที่ไม่เรียงเลขช่องให้ตรงตามทีวีดิจิตอลซึ่งมีโทษปรับ สองหมื่น ถึง ห้า ล้านบาทครับ เส้นตายที่ให้ทุกโครงข่ายทีวีนั้นต้องเรียงเลขช่องให้ตรงกันทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ผ่านมาแล้ว สิบสอง วันนะครับ ผู้ประกอบการทีวีดาวเทียมและเคเบิลทีวีส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติตามประกาศกสทช.นี้แล้ว ยกเว้นบริษัท ทรูวิชั่น กรุ๊ป จำกัด ซึ่งวันนี้นายถากรตันทสิทธิ์ เลขาธิการกสทช.เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือบอร์ดกสท.โดยมีมติมอบหมายให้สำนักงานกสทช.รวบรวมข้อมูลรายละเอียดและบทลงโทษบริษัท ทรูวิชั่น กรุ๊ป จำกัด ซึ่งเป็นเพียงบริษัทเดียวที่ณตอนนี้ไม่ปฏิบัติตามประกาศของกสทช.เรื่องเรียงเลขช่อง หนึ่งถึงสามสิบหก ตามแบบทีวีดิจิตอลเพื่อส่งให้บอร์ดกสท.พิจารณาอีกครั้งในวันจันทร์หรือว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ส่วนเรื่องของการพิจารณาโทษปรับนั้นขึ้นอยู่กับการกำกับดูแลและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยจะมีโทษปรับทางปกครองตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง ห้า ล้านบาท ตามด้วยการพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตโดยจะไม่ตักเตือนซ้ำครับ
ความความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสาธารณะเท่าไหร่ ในกรณีที่ไม่ทำตามสองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการหน่วยงานกำกับดูแล เพราะว่าการการกำกับดูแลของเราเนี่ยมันทำให้ความเข้มข้นของเราเนี่ยมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งสามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ ประชาชนต่างๆนะครับ อันนี้มันก็จะต้องคำนวณเป็นหลักการขึ้นมานะครับ
One News ตรงไปตรงมา